بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สลามนักเรียนศูนย์การเรียนรู้ของมัสยิดอิกอมะตุลมุมินีนะคะพบกันในวิชาหะดีษค่ะหะดีษวันนี้เป็นหะดีษที่ให้กำลังใจบรรดาผู้ที่เคยกระทำความผิดหรือว่าตัวเองยังจมอยู่กับการกระทำความผิดแล้วยังมีความคิดว่าอยากจะกลับเนื้อกลับตัวเพื่ออัลลอฮ์นะคะหะดีษบทนี้จะเป็นการเน้นย้ำแล้วก็ยืนยันให้กับพวกเราทราบว่าใครก็ตามที่เขามีความผิดและเขาคิดจะกลับเนื้อกลับตัวณที่อัลลอฮ์เขาจะเป็นเหมือนกับคนที่ไม่มีบาปค่ะอินชาอัลลอฮ์ อันอิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันอับดุลลาห์อิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา กอละกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัตตาอิบูมินัซซัมบิ อัตตาอิบูมินัซซัมบิกะมันลาซัมบะละฮู อัตตาอิบูมินัซซัมบิกะมันลาซัมบะละฮูรอวาฮูอิบนุมาญะห์ค่ะหะดีษบทนี้นะคะรายงานจากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุมานะคะได้กล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าผู้ที่กระทำความผิดผู้ที่กลับเนื้อกลับตัวณที่อัลลอฮ์นะคะผู้ที่กลับเนื้อกลับตัวจากการกระทำความผิดของเขา เขาจะเป็นเปรียบเสมือนกับผู้ที่ไม่มีความผิดสำหรับเขาเลยนะที่อัลลอฮ์นะคะหะดีษบทนี้เป็นการบอกกับเรานะคะแล้วก็ยืนยันให้กับเราทราบว่าใครก็ตามในฐานะที่เราเป็นมนุษย์ค่ะมนุษย์ทุกคนมีการกระทำความผิดมีการหลงลืมมีการเผลอไผลในคำสั่งของอัลลอฮ์ค่ะแต่ใครก็ตามที่เขาสำนึกตัวได้คำว่าสำนึกตัวก็คือรู้ว่าตัวเองกระทำความผิดอยู่แล้วหยุดในการกระทำความผิดนั้นทันทีแล้วก็ทำการขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ด้วยความบริสุทธิ์ใจเตาบะห์ที่จะได้รับการตอบรับนั้นที่อัลลอฮ์คือเตาบะตันนอซูฮาเป็นการเตาบัตกลับเนื้อกลับตัวอย่างบริสุทธิ์ใจอย่างแท้จริงและจะไม่ย้อนไปกลับไปกระทำความผิดนั้นอีกนะคะเตาบะที่อัลลอฮ์ตอบรับคือเตาบะที่มีความบริสุทธิ์ใจใครก็ตามที่เขากระทำความผิดแล้วเขากลับเนื้อกลับตัวณที่อัลลอฮ์ในการกระทำความผิดนั้นสำหรับอัลลอฮ์นะคะเหมือนกับเขานั้นไม่มีความผิดที่เคยได้กระทำมาเลยค่ะคนบางคนอาจจะเคยกระทำความผิดมากมายแม้แต่ตัวเราเองก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าในแต่ละวันเราอาจจะทำบาปทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจดังนั้นหากว่าเราสำนึกผิดกับเนื้อกับตัวนะที่อัลลอฮ์บาปของเราก็จะหายไปไม่ว่ามันจะมากมายเท่ากับละอองน้ำในท้องทะเลหรือมหาสมุทรแต่เรากล่าวทำการอิสติฆฟาร์นะคะกล่าวอัสตักฟิรุลลอฮ์หรือว่าดูอาที่เป็นสุดยอดของการขออภัยโทษอัลลอฮุมมะอันตะร็อบบีลาอิลาฮะอิลลาอันตาคอลักตานีวะอะนะอับดุกะวะอะนะอะลาอะฮดิกะวะวะดิกะมัสตะตอตุอาอูซุบิกะมินชัรริมาศอนะตุอบูอุละกะบินิอ์มะติกะอะลัยยะวะอบูอุบิซัมบีฟักฟิรลีฟะอินนะฮูลายักฟิรุซุนูบะอิลลาอันตาดูอาบทนี้นะคะท่านนบีบอกว่าเป็นดูอาที่เป็นที่สุดของการขออภัยโทษเรากระทำความผิดนะคะและหากว่าความผิดที่เราทำเนี่ยมันหนักหนาเหลือเกินการที่เราจะ นำพาตัวเองไปสู่การขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ด้วยการรำลึกถึงดูอาที่ท่านนบีทำไว้เป็นแบบอย่าง ไม่ว่าดูอาจะยาวขนาดไหน ไม่ว่าดูอาจะยากขนาดไหน แต่ถ้าหากว่าเรามีความตั้งใจ อยากจะกลับตัวณที่อัลลอฮ์ตามแนวทางของท่านนบีแล้วเราก็อินชาอัลลอฮ์ค่ะไม่มีอะไรยากลำบาก คนที่กระทำความผิดสำนึกผิดกลับเนื้อกลับตัว จากความผิดของเขาเหมือนกับว่าเขาไม่เคยมีบาปเลยค่ะอินชาอัลลอฮ์ขออัลลอฮ์ทรงตอบรับการกลับเนื้อกลับตัวของพวกเราทุกคนนะคะ และให้พวกเรากลับไปหาอัลลอฮ์ในสภาพที่พระองค์พึงพอพระทัยค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์